ครับน้องมาดูโจทย์ข้อนี้ครับวิชาสามัญหกห้าเรื่องนี้เกี่ยวกับการแก้สมการนะครับไม่ได้ยากมากแต่ความท้าทายของมันคือเราต้องตีโจทย์ซึ่งเป็นภาษาเนี่ยนะอธิบายบรรยายมาแล้วตีให้มันเป็นสมการให้ได้ก่อนนะครับตรงนี้น้องๆหลายๆคนจะเจอปัญหาเพราะว่าไม่สามารถเชื่อมโยง โจทย์บรรยายให้มาเป็นสมการได้เดี๋ยวลองทำตามพี่นะครับข้อนี้ ถ้าใครไม่เข้าใจต้องทำให้เข้าใจให้ได้เพราะว่าเราจะเจอโจทย์ประเภทนี้บ่อยมากนะครับเรามาอ่านกันก่อน ชมรมดนตรีซื้อพวงกุญแจแบบเดียวกันจากร้านค้าแห่งหนึ่งสองครั้ง ครั้งแรก ซื้อมาจ่ายจ่ายเงินไปทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย บาท นำพวงกุญแจที่ซื้อมา กี่ชิ้นไม่รู้นะแต่แจกไปสี่สิบชิ้น จากนั้นเอาที่เหลือไปขาย ในราคาสูงกว่าราคาที่ซื้อมาสิบบาทต่อชิ้น นะซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ราคาต่อชิ้นเท่าไหร่ไม่รู้แต่ขายไปแพงกว่านั้นสิบบาท ทำให้ได้เงินจากการขายพวงกุญแจที่เหลือทั้งหมดนะ สองพัน บาท ครั้งที่สองที่ซื้อมาซื้อยี่สิบชิ้นและร้านค้าลดราคาให้ชิ้นละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่ซื้อในครั้งแรก ถามว่าครั้งที่สองเนี่ยต้องจ่ายเงินกี่บาท นะครับข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วไม่ได้ยากมากนะเรื่องการซื้อขายของนี่ก็เป็นเรื่องปกติที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับเราน่าจะจินตนาการตามได้เดี๋ยวมาดูกัน วิธีทำของพี่ ตรงเนี้ยมันมีครั้งแรกเนี่ยเป็นการบอกข้อมูลอะไรบางอย่างมานะครับเหมือนจะให้เราสามารถค้นหาสิ่งที่ขาดหายไปได้ ครั้งที่สองเนี่ย ให้เราเอาข้อมูลที่ขาดหายไปนั้นมาคำนวณหาคำตอบ ถามหน่อยวิธีการทำอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่พี่จะมองสิ่งที่โจทย์ต้องการถามก่อนแล้วถามว่าเอ้ยมันขาดข้อมูลอะไรไปถ้าเรารู้ข้อมูลอะไรที่ขาดหายไปแล้วปุ๊บจะทำให้เราตอบได้ทันทีเลยลองมาดูกันครับ ครั้งที่สองซื้อพวงกุญแจยี่สิบชิ้น ลดราคาให้ชิ้นละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท ก็ถ้าเกิดว่าเรารู้ราคาต่อชิ้นถูกไหม ถ้าเรารู้ราคาต่อชิ้นของการซื้อในครั้งแรก นะครับถ้ารู้นี่จบเลยสมมุติว่า ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแปดสิบบาทแปดสิบบาทซื้อยี่สิบชิ้นก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทอันนี้สมมุติถูกไหมถ้าเรารู้ราคาที่ซื้อในครั้งแรกเนี่ย โอ้โหจะดีชีวิตจะดีขึ้นมากตอบได้เลยเรา ยังไม่รู้ตั้งเป็นตัวแปรเลยนะครับตั้งให้เป็นค่า x ราคาที่ซื้อในครั้งแรก เสร็จแล้ว เราจะใช้ข้อมูลของการซื้อครั้งแรกข้างบนนี้แหละมาหา x ทำยังไงเราลองเอา อ่านเรื่องนะครับของการซื้อครั้งแรกแล้วลองไล่เรียงคำนวณตามไปเรื่อยๆสมมุติว่าเรารู้ว่าราคาที่เขาซื้อมาครั้งแรกเนี่ยต่อชิ้น นะ ราคา ต่อชิ้น ครั้งแรกนะครับ คือ x บาท นะ x บาท เราซื้อทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย บาทถามหน่อย อย่างนี้แสดงว่าซื้อมากี่ชิ้น เรารู้ไหมเราซื้อกี่ชิ้น จำนวนชิ้น ก็ หนึ่งพันแปดร้อย หาร x ถูกไหม นะครับติดไว้ก่อนไม่เป็นไรนะติดค่า x ไว้ก่อน พอเรารู้ว่าซื้อมาทั้งหมดเท่านี้ชิ้น เราอ่านต่อไป แจกให้คนในชมรมสี่สิบชิ้น ถามหน่อยเหลือกี่ชิ้น นะ เหลือ ก็เท่ากับจำนวนที่ซื้อมาถูกไหม ลบสี่สิบชิ้น เท่าไหร่ไม่รู้ตัวเลขยังไม่รู้แต่ว่าเรารู้แล้วว่าอันเนี้ยนะมีปริมาณเท่านี้นะครับเป็นเป็นตัวค่าติดค่า x ไว้ไม่เป็นไร พอเหลือเท่านี้ชิ้นเขาเอาไปขายต่อในราคาที่สูงกว่า ราคาที่ซื้อมาอยู่สิบบาทต่อชิ้นถามหน่อยว่าขายต่อ ชิ้นละเท่าไหร่ ก็เราซื้อมาราคาชิ้นละ x ขายเอากำไรอีกสิบ บาทต่อชิ้นถูกไหมก็ x บวกสิบบาทนะง่ายๆ สุดท้ายข้อมูลสุดท้ายทำให้ได้เงินจากการขายพวงกุญแจส่วนที่เหลือทั้งหมด สองพัน บาท ตรงนี้นะครับ ขาย ได้เงินตรงเนี้ยมันคือ สองพัน บาทแต่เราลองคิดให้ดีตรงนี้เป็นข้อมูลสุดท้ายของของการซื้อครั้งแรกแล้วนะ สองพัน บาทนี้เนี่ยเราสามารถคำนวณอีกวิธีหนึ่งได้ไหมโดยใช้ตัว x ที่เราคำนวณที่เราคิดมาก่อนหน้านี้ เรารู้ว่ามันมีทั้งหมดเหลือกี่ชิ้น และเรารู้ราคาขายต่อชิ้นเราคำนวณราคา รายได้ทั้งหมดได้ถูกไหมมันก็คือ จำนวนชิ้น คูณด้วยราคาต่อชิ้นก็คือ x บวกสิบถูกไหม จะเห็นได้ว่าถึงจุดนี้เนี่ยเรามีวิธีสองวิธีในการคำนวณรายได้จากการขายพวงกุญแจที่เหลือ หนึ่งคือโจทย์บอกมาว่า สองพัน บาท สองคือคำนวณ นะครับจากปริมาณติดค่า x ที่เราค่อยๆไล่คำนวณออกมานะมันมาจากรายได้ก็คือจำนวนของคูณกับราคาของต่อชิ้นถูกไหม พอทำอย่างนี้ปุ๊บเรารู้ว่าสองจำนวนนี้มันต้องเท่ากันแล้วก็จะเกิดเป็นสมการขึ้นมานะครับ พอเกิดเป็นสมการปุ๊บเราก็แค่แก้สมการหาค่า x นะต่อไปเราจะหาค่า x ทำยังไงก็แก้ตามปกติเลย จะได้ ว่าล่ะคูณกระจายไปเลยนะ สองพัน เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย นะคู่นี้ คูณกับอันนี้บวกกับ หนึ่งหมื่นแปดพัน หาร x ต่อมาลบ สี่สิบ x ลบ สี่ร้อยถูกไหมครับ อ่ะก็ย้ายข้างไม่มีอะไรเลยนะอ่าเอาตัวเลขเปล่าๆไปอยู่ข้างเดียวกันให้หมด จะได้เท่าไหร่หกร้อยอยู่ฝั่งนี้เนาะทำเร็วๆเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน หาร x ลบ สี่สิบ x เดี๋ยวไปหน้าต่อไป ตรงนี้ก็จะได้ เอา x คูณตลอดละกันนะครับ จะได้ หกร้อย x เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลบ สี่สิบ x กำลังสอง นะเอา สี่สิบ หารตลอดได้ สิบห้า x เท่ากับ อันนี้เท่าไหร่ สี่ห้าศูนย์ ลบ x กำลังสอง อันนี้เป็นสมการกำลังสองธรรมดานะครับ จัดรูปให้มันสวยๆหน่อย บวก สิบห้า x ลบ สี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับ ศูนย์ แยกตัวประกอบธรรมดาเลย ตรงนี้ สี่ร้อยห้าสิบ เนาะ ก็จะแยกได้ประมาณว่ามันคืออะไร สามคูณสิบห้า คูณสิบ ถูกไหม อันนี้น่าจะ ได้ สามสิบ ลบ สามสิบ อ่ะ บวก สามสิบ ลบ สิบห้า สามสิบ กับ สิบห้า นะครับ คูณกันได้ลบ สี่ร้อยห้าสิบ แต่ว่าผลต่างของมันคือ สิบห้า ก็จะแยกตัวประกอบได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่า x ที่เป็นไปได้นะครับ ก็คือลบ สามสิบ กับ สิบห้า แต่เรารู้ราคาสิ่งของมันเป็นราคาลบไม่ได้ เพราะฉะนั้น พวงพวงกุญแจที่ซื้อมาครั้งแรก x มีค่าเท่ากับ สิบห้า บาทนะ x นี่คือ สิบห้า บาท จบแล้ว คราวนี้คำนวณเร็วๆเลย ซื้อ ยี่สิบ ชิ้น ก็คือ สิบห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามร้อย บาท แต่อย่าลืมเขาลดให้เราชิ้นละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ราคาก็คือ สามร้อย คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปด ศูนย์จุดแปด สามร้อย คูณ ศูนย์จุดแปด ก็คือ สองร้อยสี่สิบ บาท นี่คือราคาที่เราจ่ายไปในครั้งที่สอง ทั้งหมด ก็ตอบช้อยหนึ่งนะครับ ข้อนี้คำนวณแก้สมการไม่ยาก ยากตอนสร้างสมการ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ยังงงๆ ลองกลับไปทวนดูที่พี่อธิบายให้ดีนะครับ